สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแบตรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของ FB ในตระกูล S Series โมเดลของเขาก็คือ S750L โค้ดสากล 75D 23L รุ่นนี้ทำเฉพาะขั้ว L นะครับ เป็นแบต MF หรือ Maintenance Free ตัวนี้มีตาแมวนะครับ มีหูหิ้ว ทำเฉพาะขั้ว L ขั้ว L ก็คือบวกจะอยู่ด้านนี้ ลบจะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้มีจุกนะครับ อยู่ใต้สติกเกอร์ตัวนี้ เราสามารถดึงแถบสติกเกอร์ จะเห็นจุกเรียบ 6 รูเติมนะครับ ใช้เหรียญบาทในการขัน ถ้าเกิดน้ำพร่องเนี่ยเติมน้ำกลั่นได้ห้ามเติมน้ำกรดนะครับ สำหรับรถปกติเนี่ยตลอดอายุ 2-3 ปี น้ำจะไม่ยุบเลยนะครับ ส่วนในรถที่ใช้งานหนักๆ ในรถแท็กซี่ รถวิ่งเยอะๆนะครับ ก็ควรเปิดดูน้ำบ้างนะครับ ถ้าเกิดน้ำพร่องเราเติมน้ำกลั่นได้ รุ่นนี้รับประกัน 1 ปีสำหรับรถทั่วไป แต่รถเพื่อการพาณิชย์รับประกัน 6 เดือนนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นแบตที่มีค่า CCA สูงนะครับ รุ่นนี้มีขนาดความกว้าง 171 มิลลิเมตร ความยาว 230 มิลลิเมตร ส่วนความสูงจากฐานถึงขั้วแบต 225 มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคอย่างละเอียดกันอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นสเปคของเขานะครับ เป็นแบตเตอรี่ FB s-series รุ่น S750L 75D 23L นะครับ รับประกัน 1 ปี เป็นแบต 12 โวลต์ 60 แอมป์ CCA ที่แจ้งมา 530 CCA นะครับ ส่วน CCA วัดจริงเนี่ย ส่วนใหญ่จะประมาณ 600 ขึ้นนะครับ ขนาดก็ตามที่แจ้งนี้นะครับ น้ำหนัก 16 กิโลกรัม นิยมใช้ในรถ Toyota Camry แล้วก็ New Yaris นะครับ ใน Nissan March Nissan Almera Nissan Note Nissan Teana ก็ใช้ใน Mazda 3 นะครับ แล้วก็ Mazda 2 ดีเซล Mazda CX-3 Mazda CX-5 ใน Mitsubishi Lancer Mirage Attrage แล้วก็ Xpander รุ่นใหม่นะครับ ใน Subaru XV ก็ใช้นะครับ แล้วก็ Subaru Forester แล้วก็อยู่ใน Chevrolet Captiva 1.5 เบนซินนะครับ ตัวนี้ ก็แจ้งมา 60 แอมป์นะครับ 530 CCA เดี๋ยวเราลองวัดค่าดู วัดค่าจริงดูนะครับ ผมจะใช้เครื่องวัดตัวนี้ในการวัดค่า มาวัดค่ากันเลยนะครับ โอเค กดแบตเตอรี่นะครับ กด CCA แจ้งมา 530 เราตั้งค่าตามที่โรงงานแจ้งมานะครับ 530 CCA จากนั้นเราก็กด Enter เพื่อ test นะครับ ตัวนี้วัดได้ 12.87 โวลต์ 611 CCA ถือว่าสูงนะครับ ความต้านทาน 4.47 มิลลิโอห์มเป็นกู๊ดแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้แจ้งมาเป็น maintenance free MF นะครับ แต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้ในรถที่มีระบบ Start Stop ได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมยืนยันนะครับ เพราะใส่ในรถลูกค้าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะผ่านประกันนะครับ อายุจะเกิน 2 ปีในพวกรถ Start Stop นะครับ รุ่นนี้ใช้แทน <coughs> พวก Q85 Q90 ได้เลยนะครับ <coughs> ก็เป็นแบตที่ดีอีกหนึ่งรุ่น อันนี้ผมเอามาฝากเพื่อนๆไว้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ